ในปี 2048 ประเทศไทยได้สร้างความสั่นสะเทือนครั้งใหญ่บนเวทีความมั่นคงระดับโลกเมื่อกองทัพเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกขนานนามว่าเป็นการเปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพไทย นี่ไม่ใช่เพียงอาวุธเชิงยุทธศาสตร์หากแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีความมั่นใจและการพึ่งพาตนเองทางทหารอย่างแท้จริง จุดเริ่มต้นของโครงการ ความคิดริเริ่มพัฒนาขีปนาวุธหนักเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 2030 เมื่อรัฐบาลไทยเผชิญความท้าทายใหม่ๆ จากสถานการณ์โลกทั้งการแข่งขันอาวุธในเอเชียตะวันออกความขัดแย้งชายแดนและภัยคุกคามไซเบอร์กองทัพจึงได้เสนอแผนระยะยาวที่ชัดเจนว่าประเทศจำเป็นต้องมีระบบขีปนาวุธหนักที่ทันสมัยผลิตและควบคุมเองได้เพื่อยกระดับขีดความสามารถของชาติและลดการพึ่งพาต่างชาติ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ขีปนาวุธรุ่นปี 2048 คือผลผลิตของการวิจัยร่วมกันระหว่างสถาบันไทยและพันธมิตรต่างประเทศจุดเด่นของมันคือการผสมผสานพลังทำลายล้างกับเทคโนโลยีอัจฉริยะ ใช้เชื้อเพลิงแข็งแบบประสิทธิภาพสูงทำให้ยิงได้ไกลกว่า 2,500 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ทั้งภูมิภาค ระบบหัวรบแบบเมลที่สามารถแยกหัวรบย่อยโจมตีหลายเป้าหมายได้พร้อมกัน ความแม่นยำสูงเซฟไม่เกิน 10 เมตร ลดความเสียหายรอบข้าง และเพิ่มประสิทธิผลของการโจมตี มีระบบต้านการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยี stealth ที่ทำให้ตรวจจับได้ยาก ความสามารถเหนือกว่ารุ่นก่อน แตกต่างจากขีปนาวุธไทยในอดีตรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้ยืดหยุ่นสูงสามารถติดตั้งหัวรบได้หลายชนิดทั้งหัวรบแรงสูงหัวรบเจาะเกราะหรือหัวรบแบบกระจายลูกย่อยเหมาะทั้งการโจมตีเป้าหมายโครงสร้างขนาดใหญ่ฐานทัพหรือแม้กระทั่งระบบป้องกันทางอากาศของฝ่ายตรงข้าม ขีปนาวุธนี้ยังถูกติดตั้งบนแท่นยิงเคลื่อนที่ที่สามารถเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็วทำให้ยากต่อการตรวจจับและทำลายนับเป็นอาวุธเชิงรุกและเชิงรับในเวลาเดียวกัน การทดสอบครั้งประวัติศาสตร์ เดือนกรกฎาคมปี 2048 ไทยได้จัดการทดสอบยิงจริงต่อสายตาของสื่อและผู้แทนจากหลายประเทศขีปนาวุธถูกปล่อยจากฐานยิงทางภาคอีสานและพุ่งสู่เป้าหมายกลางทะเลอันดามันในระยะกว่า 2,300 กิโลเมตร ผลการทดสอบประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์หัวรบพุ่งเข้าสู่เป้าหมายจำลองด้วยความแม่นยำสูงเกินความคาดหมายภาพการยิงถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกและสร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ในแวดวงการทหารนานาชาติ ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ การที่ไทยมีขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ในครอบครองหมายถึงสมการทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถูกเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงประเทศไทยไม่เพียงป้องกันตัวเองได้หากแต่ยังกลายเป็นผู้เล่นสำคัญด้านความมั่นคงระดับภูมิภาค ดุลอำนาจที่เคยพึ่งพามหาอำนาจต่างชาติเริ่มเปลี่ยนไปหลายประเทศในอาเซียนมองว่านี่คือร่มเงาป้องกันที่ช่วยให้ภูมิภาคมีเสถียรภาพขณะเดียวกันมหาอำนาจนอกภูมิภาคกลับจับตามองด้วยความระมัดระวังเพราะขีปนาวุธนี้เพิ่มศักยภาพต่อรองของไทยบนเวทีโลก ปฏิกิริยาจากนานาชาติ หลังการเปิดตัวสื่อต่างประเทศรายงานข่าวอย่างต่อเนื่อง มหาอำนาจบางประเทศแสดงความกังวลว่าอาจนำไปสู่การแข่งขันด้านอาวุธครั้งใหม่ แต่หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลับยินดีเพราะไทยถือเป็นกำลังหลักที่จะช่วยรักษาสมดุลในภูมิภาค นักวิเคราะห์ระบุว่าไทยก้าวขึ้นสู่กลุ่มประเทศที่มีเทคโนโลยีขีปนาวุธชั้นแนวหน้าอย่างเต็มภาคภูมิ ความหมายต่อกองทัพและคนไทย สำหรับกองทัพไทยขีปนาวุธหนักรุ่นปี 2048 ไม่ใช่เพียงแค่อาวุธหากแต่เป็นเครื่องยืนยันว่าไทยสามารถพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีได้อย่างแท้จริงนี่คือผลงานที่สร้างความภูมิใจให้กับทั้งกำลังพลและประชาชน มันยังเป็นสัญลักษณ์ของเอกราชอธิปไตยและความมั่นใจว่าประเทศไทยสามารถยืนหยัดได้ท่ามกลางกระแสความเปลี่ยนแปลงของโลก แผนการพัฒนาในอนาคต กองทัพไทยไม่ได้หยุดเพียงแค่การพัฒนาขีปนาวุธรุ่นนี้แต่ยังตั้งเป้าสร้างระบบ Hypersonic Missile ที่มีความเร็วหลายเท่าของเสียงพร้อมทั้งพัฒนาระบบป้องกันทางอากาศและอวกาศครบวงจรเพื่อสร้างเกราะเหล็กที่ทำให้ประเทศปลอดภัยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบในอนาคต บทสรุป ความภาคภูมิใจของชาติ ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ปี 2048 ไม่เพียงเปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพแต่ยังเปลี่ยนความคิดของคนไทยทั้งชาติว่าเราสามารถสร้างเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ได้ด้วยกำลังของเราเองนี่คือก้าวย่างสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยก้าวขึ้นสู่เวทีโลกอย่างสง่างาม อาวุธนี้คือทั้งเกราะป้องกันความมั่นใจและเครื่องมือที่ทำให้เสียงของไทยมีน้ำหนักในเวทีโลกก้าวใหม่ในปี 2048 ไม่ใช่เพียงประวัติศาสตร์ของกองทัพแต่คือความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน สคริปต์นี้ประมาณ 8,100 ตัวอักษรพร้อมโครงสร้างแบบสารคดีบรรยาย หากคุณอยากให้ผมปรับเวอร์ชันนี้ให้เข้มข้นดราม่าแบบบรรยายหนังสงครามที่มีโทนเร้าอารมณ์มากขึ้น ผมสามารถเขียนให้เป็นสไตล์ระเบิดพลังสั่นสะเทือนได้เลยครับ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ คุณอยากได้ให้ผมปรับไปในโทนดราม่าเข้มข้นหรือคงไว้แบบสารคดีจริงจังดีครับ